บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาห์ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะอะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะฮะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิต กับการเรียนรู้ อายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมาพี่น้องฮะกุรอานคือคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงประทานลงมาและเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้าย เป็นคัมภีร์ที่พระองค์ทรงประทานมาให้กับนบีที่ประเสริฐที่สุด และเป็นคัมภีร์ที่เป็นเล่มเดียวที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงปกปักรักษาคัมภีร์กุรอานนี้เอาไว้เนี่ยโดยที่จะไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลง ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอินนานะฮนุนัซซัลนัซซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซูนแท้จริงเรานั้นเป็นผู้ที่ ได้ประทานประทานอัลกุรอานนี้ลงมาแล้วเราจะเป็นผู้ที่ทำการปกปักรักษาอัลกุรอานนี้ลงมาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้มีการ มีการอะไรฮะมีการ มีผู้ที่คอยดูแลอัลกุรอานทั้งในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีบรรดาซอฮาบะห์ที่ท่องจำกุรอานเยอะแยะมากมาย นะทั้งท่องจำทั้งมีการบันทึก และหลังจากท่านนบีเสียชีวิตเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็เปิดหัวใจท่านอบูบักรให้มีการทำการรวบรวมกุรอานเพราะว่ากลัวว่ากุรอานนั้นจะจะหายไปนะเพราะกลัวกุรอานนั้น จะหายไปพอเวลาท่านอบูบักรได้ทำการรวบรวมนะรวบรวมกุรอานได้มีการบันทึกเอาไว้อยู่หลายๆเล่ม ถึงสมัยท่านอุสมานบินอัฟฟานท่านอุสมานก็ได้ทำการรวบรวมกุรอานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง การรวบรวมกุรอานในสมัยท่านอุสมานนี้ก็คือเป็นการรวบรวมเพื่อเพราะอะไรฮะรวบรวมเพราะว่ากลัวความขัดแย้ง อุสมานทำการรวบรวมกุรอานเนี่ยให้เหลืออยู่เล่มเดียว ให้เหลือเล่มเดียวจึงเป็นเป็น เป็นเล่มที่มีการอ่านที่จนมาถึงเราปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นเล่มที่ท่านอุสมานบินอัฟฟานได้ทำการทำการรวบรวมเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นในในการรักษาอัลกุรอานทั้งตั้งแต่ในยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุคปัจจุบันเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้มีผู้ที่คอยปกปักรักษากุรอานเอาไว้ทั้งการบันทึกและมีการ มีการท่องจำนะ แล้วก็ยังมีผู้ที่เอาใจใส่กับเรื่องของการการอธิบายอัลกุรอานนะซึ่งดังที่เราได้รู้กันอยู่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเป็นผู้ที่ประทานกุรอานลงมาและการอธิบายกุรอานเนี่ยมีในบางอายะห์หรือว่าบางเรื่องราวเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้อัลกุรอานอธิบายกุรอาน บรรดาอุลามะจึงบอกว่าการอธิบายกุรอานที่ที่อยู่ในระดับขั้นที่สูงสุดก็คือการอธิบายกุรอานด้วยกับอัลกุรอาน นะดังเช่นในอายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาตั้งคำถามในในอายะบางอายะในอัลกอริอะห์มัลกอริอะห์วะมาอัดรากะมัลกอริอะห์กอริอะห์คืออะไรและอะไรคืออัลกอริอะห์นะ อัลกอริอะห์และอัลกอริอะห์คืออะไรและอะไรทำให้เจ้ารู้ว่าอะไรคืออัลกอริอะห์และอัลเลาะห์ตะอาลาก็อธิบายคำว่าอัลกอริอะห์นี้เนี่ยว่าหมายถึงอะไรและอีกหลายๆอายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้อธิบายกุรอานด้วยกับอัลกุรอานเองบางอายะห์ได้มีอีกอายะห์หนึ่งมาอธิบายมามาอธิบายอีกอีกอายะห์หนึ่งระดับลงมาก็คือการอธิบายกุรอานด้วยกับคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้ เอาอายะห์กุรอานอ่านให้บรรดาซอฮาบะห์และท่านนบีก็อธิบายให้กับบรรดาซอฮาบะห์ฟัง รองลงมาก็คือการอธิบายกุรอานด้วยกับคำพูดของบรรดาซอฮาบะห์ และตรงนี้เนี่ยคือเป็นการอธิบายที่มีอยู่มีอยู่มากเพราะอะไรฮะเพราะว่าความความต้องการของบรรดาตาบีอีนเนี่ยตาบีอีนที่ไม่ได้อยู่ร่วมในวันที่กุรอานประทานลงมา ไม่ได้อยู่ร่วมในตอนที่กุรอานประทานลงมาเนี่ยบรรดาตาบีอีนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ได้ได้มีการเรียนรู้จากบรรดาซอฮาบะห์เลยทำให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยมีความจำเป็นในการที่จะต้องทำการอธิบายอธิบายให้กับให้กับพวกตาบีอีนให้กับพวกตาบีอีนที่ที่ต้องการการต้องการการเรียนรู้การอธิบายได้ที่มาจากคำพูดของบรรดาซอฮาบะห์จึงอะไรฮะจึงมีมากจึงมีเยอะมีมากกว่าการอธิบายกุรอานด้วยคำพูดของท่านนบีมากกว่าการอธิบายกุรอานด้วยคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรฮะ เพราะในยุคของซอฮาบะห์อยู่เนี่ยท่านนบีอธิบาย อธิบายและบรรดาซอฮาบะห์เข้าใจเลย ซึ่งจะมีบางบางส่วนที่บรรดาซอฮาบะห์ไม่เข้าใจท่านนบีก็จะทำการอธิบาย นะ และพอเวลายุคหลังจากซอฮาบะห์เนี่ยบรรดาตาบีอีนต้องการคำอธิบายกันอย่างมากบรรดาซอฮาบะห์จึงต้องทำการอธิบายให้บรรดาตาบีอีนเนี่ยทำความเข้าใจในการบันทึกกุรอานในการบันทึกการการการตัฟซีรกุรอานเนี่ย จึงเป็นเป็นการบันทึกที่มาจากคำพูดของซอฮาบะห์เนี่ยอย่างมากซึ่งตรงนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าถ้าเราจะเรียนกุรอาน ไม่ใช่เราไปอ่านกุรอานแล้วเราจะเข้าใจเลย นะฮะ อันนี้คือสิ่งอันนี้คือสิ่งสำคัญในการเรียนรู้นะบางคนเข้าใจว่า เราเนี่ยอ่านกุรอานแล้วเราก็เข้าใจเลยอย่าว่าแต่พวกเรานะพี่น้องแม้กระทั่งซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์เวลาจะอ่านกุรอานเนี่ยเขาก็ยังต้องการคำอธิบาย แม้กระทั่งซอฮาบะห์ที่มีความเก่งที่สุดในเรื่องของการตัฟซีรกุรอานนะหรือเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่เก่งที่สุดในบรรดาในการตัฟซีรกุรอานนั่นคืออิบนุอับบาสอิบนุอับบาสเวลาอยากจะเข้าใจอายะห์จากอัลกุรอานบางอายะห์อิบนุอับบาสต้องต้องอะไรนะต้องไปดูคำพูดของชาวอาหรับ นะไปดูว่าคำนี้เนี่ยพวกอาหรับหมายถึงอะไร นี่คืออิบนุอับบาสนะพี่น้องแล้วเรา เราเรา การเรียนรู้ของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเราหยิบกุรอานแล้วก็เอามาใช้เลย แต่ว่าเป็นการเรียนรู้ที่ผ่านบรรดาอุลามะผ่านการอธิบายผ่านการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ผ่านการกลั่นกรองแล้วก็นำมานำมาสอนให้เราตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์อะไรกับเราฮะเป็นประโยชน์กับเราก็คือเราจะได้ประมาณตนเองว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการมีกระบวนการแล้วก็มีการมีการกลั่นกรองแล้วก็ผ่านผ่านการอะไรฮะผ่านการเรียนรู้ผ่านอุลามะไม่ใช่ว่าเราอ่าน อะไรแล้วก็เข้าใจเองเลยเพราะฉะนั้นเราสิ่งที่เราพึงระวังก็คือคนที่ อ่านหนังสือแล้วก็ทำความเข้าใจเอง จะสร้างความผิดพลาดและก็สร้างความเสียหายบนหน้าพื้นดินอย่างมาก วันนี้เราในอายะที่สำคัญอายะหนึ่งนะที่อยู่ในซูเราะห์อัลอาราฟอายะที่สามสิบสามในซูเราะห์อัลอาราฟนะพี่น้องเป็นเป็นอายะที่ บรรดาอุลามะได้ได้ได้ทำการทำการอธิบายแล้วก็ได้ได้กล่าวได้ได้ได้บอกว่าเป็นหนึ่งในอายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงความผิดที่เป็นการเรียงลำดับ เรียงลำดับความผิดขึ้นมาตั้งแต่ความผิดที่ที่เบาแล้วก็เลื่อนเลื่อนขึ้นไปนะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะ ลองดูว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ใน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 อายะห์สามสิบสามนี้พระองค์ได้ทรงตรัสว่ากุลอินนามาฮัรรมะร็อบบิยัลฟะวาฮิชมาซะฮะรมินฮาวะมาบะตัน วัลอิษมวัลบัฆบิฆอยริลฮักวะอันตุชริกูบิลลาฮิมาลัมยุนัซซิลบิฮิซุลตานา วะอันตะกูลูอะลัลลอฮิมาลาตะอ์ละมูน อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในอายะนี้เนี่ยในการเรียงลำดับบาปต่างๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูนะพี่น้องว่าบาปอะไรที่จะเป็นบาปที่ไปอยู่อันสุดท้ายเลยไปเป็นบาปที่ที่ ที่หนักมากที่สุดกุลดังที่เราได้พูดคุยกันไปในครั้งก่อนเมื่อวานนี้นะว่าคำว่ากุลในอัลกุรอานเนี่ยเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ใช้คำว่าคำว่ากุลหมายความว่าให้เราเอาใจใส่อย่างมากเพราะในกุรอานทั้งเล่มเนี่ยพระองค์ได้ได้ ให้ท่านนบีได้ทำการทำการบอกกับบรรดาซอฮาบะห์บอกกับบรรดาประชาชาติแต่อายะห์ไหนที่เริ่มด้วยคำว่ากุลแสดงว่าเป็นคำสั่งซ้อนคำสั่ง บ่งบอกถึงการเน้นย้ำบอกท่านนบีกุลเห็นกุลฮุวัลลอฮ์กุลอะอูซุบิลฟะลักกุลอะอูซุบินนัสกุลยาอัยยูฮัลกาฟิรูนซูเราะห์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก แล้วในอายะห์กุรอานที่มีการบอกคำเหล่านี้เนี่ยบ่งบอกให้รู้ถึงความสำคัญของอายะห์นั้นอัลลอฮ์ทรงตรัสว่ากุลอินนามาฮัรรมะร็อบบิยัลฟะวาฮิชจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า แท้จริงผู้อภิบาลของฉันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงห้าม ห้ามอัลฟะวาฮิชนะห้ามสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่เป็นบาปเป็นบาปใหญ่ที่มีความน่ารังเกียจนะเช่นการทำซินาเช่นการการหลิวาเช่นการดื่มเหล้าเช่นอะไรต่างๆนานาที่เป็นเป็นบาปใหญ่เพราะฉะนั้นท่านนบีบอกอัลลอฮฺตะอาลาบอกท่านนบีให้กล่าวว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าผู้อภิบาลของฉันเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงห้ามการทำสิ่งที่เป็นสิ่งสิ่งไม่ดีสิ่งที่เป็นบาปเป็นบาปใหญ่นะบรรดาอุลามะได้บอกว่าตรงอัลฟาวาฮิชตรงนี้เนี่ยหมายถึงสิ่งที่เป็นบาปใหญ่มาซะฮะรมินฮาวะมาบะตัน ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เปิดเผย แล้วก็สิ่งที่มีการปกปิดไว้หมายความว่าไม่ว่าเราจะทำสิ่งนั้นอย่างเปิดเผย เช่นการทำซินาหรือเราจะปกปิดสิ่งนั้นไว้เนี่ยที่เป็นการการทำซินาเนี่ย มาซะฮะรมินฮาวะมาบะตันนะ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางครั้งความผิดเนี่ยเป็นสิ่งที่อะไรฮะเราเห็นกันอย่างเปิดเผยแล้วบางครั้งความผิดเป็นสิ่งที่เราเรา มองไม่เห็น หรือว่าเขาทำในที่ที่คนมองไม่เห็นแต่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีบอกกับบอกกับบรรดาประชาชาตินี้เนี่ยว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ห้ามนะไม่ว่าสิ่งนั้นจะเปิดเผยหรือว่าสิ่งนั้นจะเป็นเป็นสิ่งที่อยู่ในที่ลับและเกณฑ์ในการที่บรรดาอุลามะได้บอกกับพวกเราในเรื่องของเรื่องของสิ่งหนึ่งสิ่งไหนจะเป็นบาปใหญ่ แล้วสิ่งไหนจะเป็นบาปเล็กนะอุลามะได้ได้วางวางกฎเกณฑ์เอาไว้จากอะไรฮะจากการอิสติกรอ อิสติกรอคือการการรวบรวมหลักฐาน แล้วก็ประมวลหลักฐานออกมาว่าหลักฐานต่างๆที่บ่งบอกว่าบ่งบอกถึงโทษ นะบ่งบอกถึงโทษว่าทำสิ่งนี้จะเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยเอามารวมแล้วก็ทำการอิสติกรอว่าตกลงว่าเราจะวางกฎเกณฑ์อย่างไรที่ทำให้คนได้รู้ว่าสิ่งไหนคือบาปใหญ่ ซึ่งอิบนุตัยมียะห์ได้ทำการ วางอธิบายนะอธิบายในเรื่องของสิ่งที่เป็นบาปใหญ่เนี่ยว่าสิ่งใดก็ตามที่ได้มีการมีการวางฮัดในโลกดุนยาคือวางการลงโทษในโลกดุนยา เช่นทำสิ่งนี้จะโดนเฆี่ยนเท่านั้นโดนเฆี่ยนเท่านี้ และ มีมีวะอีดมีการลงโทษในโลกอาคิเราะห์มีการกล่าวถึงการโดนลงโทษในโลกอาคิเราะห์ นะและสิ่งที่มีการกล่าวถึงอะไรฮะความโกรธของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการละนะการขับไล่ให้ออกห่างจากความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ อยู่ในระดับขั้นบาปใหญ่ ส่วนสิ่งที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยหรือว่าบางสิ่งที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในอยู่ในบาปเล็กแต่บรรดาอุลามะได้บอกว่า ลัสซออิรมะอัลอิสรอรวะลัลกะบาอิรมะอัตเตาบะห์ บาปเล็กเนี่ยจะยังจะไม่ได้ชื่อบาปเล็กแล้วถ้าเราทำอย่างต่อเนื่อง คือถ้าเราทำสิ่งนั้นอย่างอย่างเป็นเป็นอาจินเป็นตลอดแม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ได้ถึงเลื่อนขั้นถึงเป็นเป็นบาปใหญ่ก็ตามแต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยถ้าเราทำประจำเนี่ยมันจะกลายเป็นบาปใหญ่ทันทีวะลัลกะบาอิรมะอัลอิสรอรและบาปใหญ่จะไม่คงหลงเหลืออยู่พร้อมกับ วะลัลกะบาอิรมะอัตเตาบะห์บาปใหญ่จะไม่คงหลงเหลืออยู่พร้อมกับการมีการเตาบะห์เพราะฉะนั้นบาปใหญ่ที่มีการบอกว่าเป็นเป็นบาปใหญ่เนี่ยถ้าหากว่าเรามีการตะบัตตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบาปนั้นมันก็จะจะหายไปวัลอิสมะ วัลบัฆ บิฆอยริลฮัก วัลอิสมก็คือสิ่งที่สิ่งที่เป็นบาป บาปที่เราทำแล้วเราจะได้ได้รับการลงโทษที่จำเป็นที่เราจะต้อง ได้รับการลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง ถัดจากสิ่งที่เป็นอะไรเป็นสิ่งที่เป็นฟาวาฮิชก็คือการการทำซินา นะการทำซินาและสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ที่คล้ายคลึงกับซินา วัลอิสมก็คือบาปที่มีการลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ระวังทำการระวังโทษเอาไว้ วัลบัฆบิฆอยริลฮัก แล้วการอัลบัฆคือการละเมิด ตรงนี้หมายถึงการละเมิดในสิทธิของมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สมบัติของเขาทรัพย์สินของพวกเขาแล้วก็เกียรติยศของพวกเขาพี่น้องดูนะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงบาปใหญ่นะนะว่าฟาวาฮิช แล้วก็เลื่อนขั้นขึ้นมาก็คืออัลอิสมก็คือสิ่งที่เป็นเป็นเป็นบาปที่มีการกล่าวถึงการลงโทษไว้ในอัลกุรอาน เลื่อนขั้นขึ้นสูงขึ้นมาอีกแล้วสิ่งที่หนักขึ้นมาอีกก็คือการการที่เราเราละเมิดสิทธิของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการหลั่งเลือดของเขาไม่ว่าจะเป็นการละเมิดในทรัพย์สินของเขาไม่ว่าจะเป็นการละเมิดในอะไรฮะในเกียรติยศของเขาในสิทธิในส่วนตัวของเขาก็คือการอะไรการนินทาการว่าร้าย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึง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 เข้ามาทั้งในในบาปที่อยู่ในสิทธิของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็สิทธิของมวลมนุษย์ด้วยกัน และอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกต่อมาว่าวะอันตุชริกูบิลลาฮิมาลัมยุนัซซิลบิฮิซุลตานา และการที่เจ้าจะทำการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้ประทานไม่ได้ประทานอะไรไม่ได้ประทานอำนาจอะไรลงมาในสิ่งนั้นหมายความว่าการที่เจ้าตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์เอาสิ่งอื่นมาเทียบเคียงกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากที่พระองค์ได้กล่าวถึงบาปในการในการในการละเมิดสิทธิของอัลเลาะห์แล้วในการละเมิดสิทธิของมวลมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการละเมิดในเรื่องทรัพย์สมบัติในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีแล้วในเรื่องของการการหลั่งเลือดนะ อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวถึงบาปต่อมาก็คือการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องเราเราเราเน้นย้ำกันอยู่เสมอว่าการตั้งภาคีนั้นเนี่ยไม่ใช่การปฏิเสธอัลเลาะห์เพื่อเราจะได้รู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะยอมรับการที่อัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้สร้างเราเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้เลย ซึ่งพวกมุชริกีนทุกคนนะพี่น้องมุชริกีนที่นครมักกะฮ์เนี่ยที่นบีทำการด่าว่าพวกเขาเนี่ยทุกคนเป็นคนที่ยอมรับว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้สร้างยอมรับว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้ที่ประทานปัจจัยยังชีพต่างๆให้กับพวกเขาแต่เขาขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์ เลยถูกเรียกว่าพวกมุชริกีนเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่ได้ยอมรับในการพระเจ้าของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์แต่ถ้าหากว่าเขาไปขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์ เขาไปทำการเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งนอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเอามาเทียบเคียงกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนั้นแหละถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเป็นชิริกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบาปสุดท้ายที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะนี้ก็คือว่าอันตะกูลูอะลัลลอฮ์ มาลาตะอะละมูน และการที่เจ้าจะ กล่าวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายไม่มีความรู้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อัสมาของอัลลอฮ์ในนามชื่อของอัลลอฮ์ซิฟัตของอัลลอฮ์ในคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่เรากล่าวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายไม่มีความรู้กัน ซึ่งตรงนี้นะพี่น้องเป็นเป็นเป็นสิ่งที่บรรดาอุลามะได้บอกว่า เป็นบาปที่หนักกว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวกล่าวถึงบาปเป็นเป็นระดับขั้นแล้วก็มีการเรียงลำดับ จนกระทั่งถึงที่พระองค์ได้กล่าวถึงการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้กล่าวหลังจากการตั้งภาคีเนี่ยก็คือการวะอันตะกูลูอะลัลลอฮิมาลาตะอะละมูนและการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะกล่าวณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยในสิ่งที่พวกเจ้าไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้อะไร ก็คือเริ่มต้นด้วยกับการการกล่าวถึงการพูดถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้อง การการเรียนรู้กฎเกณฑ์ในการเรียนรู้ถึงคุณลักษณะและก็นามชื่อของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยคือสิ่งที่คือสิ่งที่ง่ายมาก เพราะอะไรฮะเพราะมันคือมันคือความรู้ที่เตากีฟียะห์เป็นความรู้ที่เราเราจะใช้ในการยึดถือตัวบทเป็นหลัก หมายความว่าไงฮะหมายความว่าเราอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกอย่างไรมาเราก็เชื่อแบบนั้นโดยที่ไม่ต้องมีการอะไรไม่ต้องมีการไม่ต้องมีการ ตะวีลไม่ต้องมีการตีความไปเป็นอื่นไม่ต้องมีการบิดเบือนไม่ต้องมีการ เอาไปดัดแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ต้องมีการไม่ต้องมีการเอาไปเทียบเคียงกับสิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการที่การที่เราเราอธิบายคุณลักษณะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับด้วยกับตัวของเราเองเนี่ย ถือเป็นสิ่งที่เป็น เป็นหมายความว่าด้วยตัวของเราเองเนี่ยหมายความว่าเราเอาความคิดของเราไปอธิบายคุณลักษณะของอัลเลาะห์ แต่ในแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยคือเวลาท่านนบีได้บอกคุณลักษณะใดมาเนี่ย บรรดาซอฮาบะห์ก็มีอีหม่านทันทีเลย ศรัทธาทันทีเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเวลาที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอัลเราะห์มานอะลัลอาร์ชิสตะวาอัลเราะห์มานอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทับบนบัลลังก์ ซอฮาบะห์ได้เข้าใจทันทีเลยว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทับอยู่บนบัลลังก์ซึ่งเป็นการประทับที่เหมาะกับความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะเห็นในคนรุ่นหลังเนี่ยนะที่ พยายามที่จะทำทำความเข้าใจพยายามที่จะไปไปไป พูดในเรื่องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เขาไม่ได้มีความรู้อะไร แล้วก็จะพยายามบอกว่าถ้าอัลเลาะห์ประทับบนบัลลังก์อัลเลาะห์จะต้องมีสิ่งนั้นอัลเลาะห์จะต้องมีสิ่งนี้แล้วเวลาที่พระองค์ได้ทำกิจการต่างๆพระองค์จะ ลุกจากบัลลังก์ไหมจะอะไรไหมแล้วสุดท้ายก็นำพาเขาไปสู่การที่บอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้ประทับบนบัลลังก์ แล้วไปบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นอยู่ทุกที่อัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่าในอายะห์หนึ่งว่ากุลอาอันตุมอะละมุอามิลลาห์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยรู้ดีหรือว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่รู้ดีและพี่น้องเอาทุกอายะนะทุกอายะที่พูดถึงซิฟัตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเอามาเอามาลงกับอายะนี้อายะหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าไลซะกะมิสลิฮิชัย ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์วะฮุวัสซะมีอุลบะซีรและอัลเลาะห์ตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงสมีอะผู้ทรงได้ยินบะซีรผู้ทรงเห็น หมายความว่าไงฮะพระองค์ได้มีการกล่าวถึงคุณลักษณะสองคุณลักษณะที่มวลมนุษย์ก็มี ที่สิ่งมีชีวิตสิ่งถูกสร้างที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างมาเนี่ยก็มีการได้ยินมีการเห็นหมายความว่าไงฮะมีความเหมือนไหมฮะมีความเหมือนในเรื่องชื่อ สิ่งต่างๆมัคลุกเนี่ยก็มีการได้ยินมีการเห็นและอัลเลาะห์ตะอาลาก็มีการได้ยินมีการเห็นและพระองค์ก็ได้บอกว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์ หมายความไม่มีสิ่งใดเสมอพระองค์เลยไม่ว่าการได้ยินของใครก็ตามไม่มีทางที่จะเสมอเหมือนพระองค์เพราะฉะนั้น ในเมื่อเรายอมรับในอายะนี้ ยอมรับในการได้ยินในการเห็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย แล้วเราก็บอกว่าการได้ยินการเห็นของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยไม่เหมือนกับการได้ยินในการเห็นที่มนุษย์ก็มี ที่สิ่งถูกสร้างต่างๆก็มี นะเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าพระองค์ทรงซะมีอุนบะซีรและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงมวลมนุษย์เนี่ยได้บอกว่าได้บอกในสุเราะห์สุเราะห์ อัลอินซานเนี่ยบอกว่าฟะญะอัลนาฮุซะมีอันบะซีรอแล้วเราก็ได้ทำให้มนุษย์เนี่ยมีการซะมีอันบะซีรอมีการได้ยินมีการเห็น แต่การได้ยินการเห็นเนี่ยไลซะกะมิสลิฮิชัยไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์เพราะฉะนั้น ในทุกๆซิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเอากฎเกณฑ์นี้เข้าไป แล้วก็บอกว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยอัลลอฮฺตะอาลาประทับบนบัลลังก์ ไลซะกะมิสลิฮิชัยไม่มีการประทับของใครที่จะเหมือนการประทับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงมีคุณลักษณะที่เหมาะกับความสูงส่งความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเวลาที่เราได้เอาแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์มาเนี่ยเอาแนวทางของบรรดาชาวซะลัฟมาในการเรียนรู้เรื่องอัสมาเรื่องซิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมันทำให้เราได้มีความอะไรฮะปลอดภัย แล้วก็สบายในหลักความเชื่อ ซึ่งพอเวลาที่เราต้องมาเอาคำพูดของผู้คนเนี่ย คำพูดของผู้คนในการที่อธิบายอายะนี้เป็นอย่างนี้อายะนี้เป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถที่จะเข้าใจอะไรได้เลย ในเรื่องคุณลักษณะของเราเพราะต้องมารอว่าคนนั้นจะบอกว่ายังไงในซิฟัตนี้บอกว่ายังไงแต่ให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่อธิบายกุลอาอันตุมอะละมุอามิลละจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นรู้ดีกว่าหรือว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงรู้ดีเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาทรงรู้ในคุณลักษณะของพระองค์และพระองค์ก็ได้บอกมาพี่น้องอายะในกุรอานเนี่ย อุลามะได้บอกว่าอายะใดก็ตามที่มีความคลุมเครือและต้องการการอธิบาย อัลลอฮฺตะอาลาจะให้มีซอฮาบะห์สักคนหนึ่งเนี่ยหรือว่าชาวอาหรับบ้านนอกเนี่ยที่เป็นซอฮาบะห์เนี่ยมาแล้วก็ตั้งคำถามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีก็จะอธิบาย แต่ในอายะเรื่องซิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลาอายะเรื่องอัสมาเรื่องซิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยไม่ได้มีซอฮาบะห์ท่านใดมีการตั้งข้อสงสัยเลยแต่อีหม่านของเขาคืออะไรฮะคือการอีหม่านตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกมา อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกมาแบบนี้เราก็อีหม่านแบบนี้ ดังที่มีใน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 ครั้งหนึ่งนะในยุคของอิหม่ามมาลิกที่ได้มีคนมาหาอิหม่ามมาลิก ในตอนที่อิหม่ามมาลิกกำลังสอนอยู่แล้วก็ตั้งคำถามอิหม่ามมาลิกว่าอัลเราะห์มานอะลัลอาร์ชิสตาวา อัลเราะห์มานอัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงผู้ทรงผู้ทรงเมตตาเนี่ย ได้ประทับอยู่บนบัลลังก์เขาถามว่าไกฟัสตาวา ประทับยังไง ปัญหาอยู่ตรงไหนฮะ ปัญหาไม่ได้การกล่าวถึงอายะแต่ปัญหาการถามถึงไกฟา ปัญหาคือการถามถึงว่าประทับอย่างไร อันนี้คือปัญหาที่อิหม่ามมาลิกได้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  ได้ยินจากคำถามของคนคนนี้เพราะอะไรฮะเพราะคำถามนี้ไม่เคยมีใครตั้งคำถามกันว่าอัลลอฮฺตะอาลาประทับอย่างไรหมายความเวลาที่พระองค์ได้บอกถึงคุณลักษณะของพระองค์เนี่ย และบรรดาซอฮาบะห์ก็อีหม่านกันทันทีเลยเราก็อีหม่านในในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกส่วนวิธีการเนี่ย วิธีการอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้บอกเราว่าพระองค์ประทับอย่างไรเพราะฉะนั้น การที่เราอยากจะรู้ในการประทับของอัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงสูงส่งเนี่ย เราก็ต้อง ดูว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกมาอย่างไรนี่พระองค์ไม่ได้บอกเราศรัทธาว่าพระองค์ทรงประทับเป็นการประทับที่เหมาะกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺตะอาลาอิหม่ามมะลิกเลยตอบไปว่าอัลอิสติวะมะลูม การประทับนั้นเป็นที่รู้กัน หมายความว่าเป็นที่รู้กันพี่น้องถ้าเราเอากฎเกณฑ์นี้ในเรื่องของซิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลานะเราจะ สบาย แล้วเราก็จะมีการมีการอะไรฮะมีการมีความเข้าใจในเรื่องของซิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลาในทุกๆซิฟัตที่พระองค์ได้กล่าวไว้ในในอัลกุรอาน อิสติวะมะลูม การประทับเป็นที่รู้กันวัลไกฟะมัจฮูลส่วนวิธีการนั้นไม่รู้ที่ไม่รู้เพราะอะไรฮะเพราะอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้บอกท่านนบีไม่ได้บอกซอฮาบะห์ไม่ได้ตั้งคำถามว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีจะได้ทำการอธิบายให้นะวัลไกฟะมัจฮูลวิธีการเนี่ยไม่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 รู้ไม่ไม่รู้แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วย วัลอีมานบิฮิวาญิบส่วนการศรัทธาต่อสิ่งนี้เนี่ยเป็นวาญิบหมายความว่าการศรัทธาว่าอัลลอฮฺตะอาลาประทับบนบัลลังก์เนี่ยเป็นวาญิบใครก็ตามปฏิเสธอายะนี้เขาปฏิเสธกุรอานถือว่า เข้าสู่การอะไรฮะอันตรายในการที่เขาจะปฏิเสธกุรอานและบรรดาอุลามะความเห็นตรงกันว่าใครก็ตามปฏิเสธอายะเดียวในอัลกุรอานเนี่ยถือว่าเขาสิ้นสภาพในการมุสลิม แต่คนเหล่านี้ไม่เขาบอกว่าเขาไม่ปฏิเสธนะแต่เขาตีความ บิดเบือน นะบิดเบือนอายะอัลกุรอานไปสู่อายะอื่นซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากอิหม่ามมะลิกบอกว่าอิมานบิฮิวาญิบวัสซุอาลอันฮุบิดะฮ์แล้วการตั้งคำถามในอันฮูจากตรงนี้เนี่ยคือเรื่องอะไรฮะการถามถึงวิธีการนะครับวิธีการประทับของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นเป็นบิดอะห์เป็นสิ่งที่ นะ คิดกันขึ้นมาใหม่เพราะบรรดาซอฮาบะห์ไม่ได้มีการตั้งคำถามแล้วสิ่งนี้เนี่ยการอธิบายเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ได้เป็นที่รู้จักกันในยุคของซอฮาบะห์เพราะอะไรฮะเพราะเวลาอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกมาเขาก็อีหม่านกันเลยศรัทธากันเลยเพราะนั้นทุกซิฟัตพี่น้องเอากฎเกณฑ์นี้ไปว่า ซิฟัตนั้น เป็นที่รู้กัน แล้วก็วิธีการเราไม่รู้ อีมานต่อซิฟัตนี้เป็นสิ่งที่เป็นวาญิบแล้วการถามถึงวิธีการเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นบิดาเพราะว่าไม่มีใครที่จะสามารถอธิบายถึงวิธีการของซิฟัตต่างๆของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์แค่บอกกับเราถึงซิฟัตต่างๆเราก็อีหม่านว่านี่คือซิฟัตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่เราพึงระวังนะพี่น้องว่าการที่เราจะกล่าวถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เราไม่ได้มีความรู้แล้วก็เช่นกันการที่เรากล่าวถึงศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลาในเรื่องที่เราไม่ได้มีความรู้เช่นการพูดถึงในกฎเกณฑ์ต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาแล้วเราก็ไปพูดในเรื่องราวของศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลาโดยที่เราไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีการศึกษาหรือว่าเราเพียงแค่ จับสิ่งนั้นจับสิ่งนี้มาแล้วก็มาพูดโดยที่ คิดเอาเองวางกฎเกณฑ์เอาเองอันนี้เป็นสิ่งที่ถือเป็นเป็นบาปที่ใหญ่ที่สุดนะที่บรรดาอุลามะได้อิสติมบาตเอาจากอายานี้มาวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์